สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลของสโลวาเกียประกาศยุติการช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนซึ่งผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านโรเบิร์ตฟิโก้นายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียแถลงต่อสภาเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2566 ว่า รัฐบาลจะไม่ยอมสนับสนุนทางทหารให้แก่ยูเครนอีกต่อไป และก็จะเหลือเพียงมาตรการการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมเท่านั้น และเรียกร้องให้สหภาพยุโรปหรือว่า EU นั้นปรับเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้สนับสนุนอาวุธเป็นผู้สนับสนุนสันติภาพ สโลวาเกียเพิ่งเปลี่ยนรัฐบาลตามผลการเลือกตั้งเมื่อปลายเดือนกันยายน 2566 ที่ผ่านมา ทั้งนี้รัฐบาลชุดก่อนแสดงบทบาทในฐานะสมาชิกประเทศแรกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตที่ให้การสนับสนุนเครื่องบินรบกับยูเครนขณะที่ข้อมูลจากสถาบันวิจัยคิวในเยอรมนีระบุว่านับตั้งแต่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนปะทุขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 สโลวาเกียให้การสนับสนุนทางทหารกับยูเครนไปแล้วกว่า 680 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ 26,000 ล้านบาท ถือว่ามากเป็นลำดับต้นของสหภาพยุโรปเนื่องจากมีสัดส่วนคิดเป็น 0.65% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP ของประเทศรองจากนอร์เวย์เดนมาร์กแล้วก็โปแลนด์อย่างไรก็ตามดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าการยุติการมอบการช่วยเหลือทางทหารของสโลวาเกียต่อยูเครนนั้นไม่มีผลทางปฏิบัติมากนักแม้เป็นประเทศที่ประกาศตามหลังโปแลนด์ซึ่งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาว่าจะยุติการสนับสนุนด้านอาวุธเพิ่มเติมให้กับยูเครนไปแล้วประเทศหนึ่งก็ตามด้านประธานาธิบดีอันเชดูดาผู้นำของโปแลนด์ก็เปรียบเทียบว่าเวลานี้ยูเครนนั้นอยู่ในสภาพเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำแล้วก็ดึงคนที่ช่วยเหลือให้จมลงไปพร้อมกันซึ่งแน่นอนครับว่าไม่มีใครนั้นต้องการที่จะจมน้ำไปกับยูเครนด้วย สิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าตอนนี้ชาติสมาชิกของยุโรปรวมถึงชาติสมาชิกของนาโต้เนี่ยครับก็เริ่มที่จะถอยห่างจากการช่วยเหลือยูเครนเพิ่มมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นทางการนะครับที่มีการประกาศไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์หรือว่าสโลวาเกียก็ยุติการช่วยเหลือยูเครนกันไป แน่นอนว่าสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงเดินหน้าต่อไป แต่ว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะทำให้กองทัพของยูเครนลดน้อยถอยลงในเรื่องของสมรรถนะในการที่จะต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย เพราะว่าเวลานี้ตะวันตกนั้นไม่ได้จัดหาอาวุธให้กับยูเครนเหมือนช่วงเริ่มต้นของสถานการณ์สงครามความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองนะครับว่าอาจจะถึงเวลาที่ยูเครนนั้นจะต้องเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งกับรัสเซียเพื่อให้ความสูญเสียนั้นลดน้อยถอยลงหากว่ายังดื้อดันที่จะต่อสู้กับรัสเซียต่อไปความสูญเสียนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องรอดูนะครับว่าตัววโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นจะดำเนินการอย่างไรเมื่อประเทศของเขานั้นก็เรียกว่าการช่วยเหลือเข้าไม่ค่อยจะถึงแล้วในเวลานี้เหตุเนี่ยเพราะว่าหลายประเทศนั้นหันไปให้ความสนใจกับความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์รวมถึงตัวสหรัฐอเมริกาเองซึ่งเวลานี้ก็ได้ประธานสภาคนใหม่ซึ่งเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกับทางด้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็แน่นอนว่าโอกาสที่งบประมาณที่จะผ่านสภาเพื่อช่วยเหลือยูเครนนั้นก็อาจจะยากลำบากมากยิ่งขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดเพื่อนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับทราบถึงความเคลื่อนไหวสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าเวลานี้เป็นอย่างไร หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ